สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มถึงสิ่งที่จะทำให้นักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งในเจลีกรวมถึงเคลีกยากขึ้น รวมไปถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีข่าวดีมาฝากกันด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ก็ฝากช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า อย่างที่ทราบว่าฟุตบอลไทยลีกบ้านเรานะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมมาเตะแบบยุโรป ก็คือจะแข่งขันกันในช่วงเดือนกันยายนไปจบ ไม่มีนาเมษาก็พฤษภานะครับ เนื่องจากเจอปัญหาเรื่องของไวรัสโควิด -19 เข้ามาเล่นงานทำให้ไทยลีกเนี่ยต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป พอฤดูกาลนี้จบฤดูกาลใหม่นะครับจะเริ่มเตะกันในช่วงเดือนกันยายนปี 64 ไปจบข้ามปีเช่นกัน ต่างจากโปรแกรมเดิมนะครับที่จะเริ่มเตะกุมภาไปจบปลายปี ซึ่งพูดตามตรงนะครับปฏิทินฟุตบอลไทยลีกบ้านเราจะไปตรงกับปฏิทินของฟุตบอลยุโรป ซึ่งมันก็มีข้อดีหลายอย่างก็คือหนีฤดูฝนไปในตัวนะครับ รวมถึงได้ดูบอลช่วงอากาศหนาว แล้วก็ตลาดซื้อขายแบบยุโรปก็จะได้นักเตะต่างชาติดีๆเข้ามาค้าแข้งนะครับ แต่ทว่าการแข่งขันแบบข้ามปีแบบนี้ มันก็ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับ กับการที่นักเตะไทยจะได้ไปค้าแข้งในลีกชั้นนำของเอเชียอย่างเจลีกหรือเคลีกเพราะตลาดซื้อขายบ้านเราไม่ตรงกับเขา และมันมีตัวอย่างให้เห็นแบบสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือเคสของศศลักษณ์ไหประโคน ริมเส้นทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีข่าวว่าชุนบุกนะครับให้ความสนใจและพร้อมดึงตัวศศลักษณ์ไปร่วมทีมในตอนนี้เลย เพราะว่าชุนบุกเนี่ยกำลังอยู่ในช่วง pre-season เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงแข่งขันฟุตบอลเคลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ แต่ทว่าบุรีรัมย์พร้อมจะปล่อยศศลักษณ์ให้กับชุนบุก คือในช่วงเดือนมีนาคม ก็พูดกันตามตรงก็คือหลังจบฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้นั่นเองครับ มองในแง่ชุนบุกแน่นอนเขาไม่สามารถรอศศลักษณ์ได้นะครับ เพราะนักเตะใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันต้องมีเวลาปรับจูน ไม่สามารถเอาไปแล้วเล่นได้เลย เพราะฉะนั้นช่วง pre-season เนี่ยมันสำคัญมาก ขณะที่มองในแง่ของบุรีรัมย์ก็เข้าใจว่าศศลักษณ์เป็นตัวหลัก และมันก็คงที่จะยากจะปล่อยตัวในช่วงที่ฤดูกาลกำลังแข่งขันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบปกติคือโปรแกรมแข่งขันเหมือนเดิมคือกุมภาไปจบปลายปี ผมคิดว่าดีลของศศลักษณ์กับชุนบุกคงจบไปแล้ว และศศลักษณ์น่าจะได้ไปเล่นฟุตบอลเคลีกนะครับ ซึ่งผมพูดตามตรงนะตอนนี้โอกาสที่เราจะได้เห็นนักเตะไทยไปเล่นในลีกชั้นนำของเอเชียเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับเพราะโปรแกรมของเราเนี่ยไม่เอื้อจริงๆการที่เจลีกจะเอานักเตะไทยไปเล่นเนี่ยเขาต้อง scout ฟอร์มถ้าเขาพอใจและอยากได้นักเตะคนนั้นไปเล่นก็พร้อมที่จะซื้อหรือยืมไปในช่วง pre-season เหมือนเคสของธีราทรธีรศิลป์ขณะที่ชนาธิปตอนนั้นไปช่วงเลก2แต่มันก็ยังมีเวลาให้ปรับตัวนะครับ ซึ่งพูดตามตรงนะครับนักเตะไทยต้องใช้เวลาปรับตัวกับการไปเล่นฟุตบอลเคลีกหรือเจลีกซึ่งมันจะส่งผลดีต่อนักฟุตบอลไทยนะครับยิ่งมีเวลาเยอะยิ่งดีแต่พอเรามีโปรแกรมแข่งขันแบบยุโรปในช่วงที่เจลีกเคลีกกำลัง pre-season ไทยลีกของเรานะครับก็อยู่ในช่วงที่เข้มข้นมากๆกำลังลุ้นแชมป์ลุ้นโควต้าไปเล่นฟุตบอล ACL สนุกเพราะฉะนั้นมันยากมากนะครับที่ทีมจากไทยลีกจะปล่อยตัวนักเตะไปเพราะว่านักเตะฝีเท้าดีพูดตามตรงนะครับก็อยู่ในทีมที่ลุ้นแชมป์ลุ้นโควต้า ACL หมดเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากจริงๆและก็ต้องเข้าใจสโมสรด้วยเพราะฉะนั้นการแข่งขันแบบข้ามฤดูกาลสำหรับฟุตบอลไทยเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถ้าเราอยากจะส่งออกนักเตะไปเล่นในลีกระดับ top ของเอเชียเชื่อว่ามันจะมีเคสแบบศศลักษณ์เกิดขึ้นมาบ่อยๆแน่นอนนะครับส่วนหลายคนถามถ้าเตะแบบยุโรปเราก็มีโอกาสส่งนักเตะไทยไปลีกยุโรปมากขึ้นแต่ก็พูดตามตรงเอาความเป็นจริงนะครับต้องยอมรับว่าตอนนี้นักเตะไทยเนี่ยยังไม่สามารถไปยุโรปได้เลยเราต้องไปพิสูจน์และพัฒนาฝีเท้าในเวทีระดับเอเชียก่อนค่อยก้าวไปทีละ step นะครับผมเชื่อว่าถ้าเรากลับมาเตะแบบเดิมโอกาสที่นักเตะไทยจะไปเล่นเจลีกเคลีกมีมากกว่าและมันส่งผลต่อการพัฒนาโดยตรงนะครับนอกจากเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกด้วย ทั้งเรื่องของค่าตัวนักเตะไทยที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรกับการที่เจลีกหรือเคลีกจะมาสนใจเพราะฉะนั้นการลดค่าตัวให้ถูกลงมาหน่อยก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นนักเตะไทยไปเล่นฟุตบอลในลีกชั้นนำของเอเชียมากขึ้นนะครับแล้วมันจะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยส่งผลดีต่อทีมชาติไทยนะครับนักเตะไทยเราจะได้สู้กับเวทีระดับเอเชียได้ดีมากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับก็ต้องดูว่าจะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ขยับไปพูดถึงข่าวดีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับล่าสุดศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีคนเก่งหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับและกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้อีกครั้งโดยคาดว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยจะสามารถลงสนามให้กับบุรีรัมย์ได้ทันทีหากไทยลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งนะครับโดยศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับทำให้เขาพลาดช่วยลงสนามให้กับบุรีรัมย์ไปถึง 9 นัดก็ร่วมๆ 3 เดือนด้วยกันซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของศุภณัฏฐ์เนี่ยก็จะได้เล่นร่วมกับนักเตะใหม่อย่างไมคอนโลซาอองทูรวมถึง พี่ชายอย่างสุภโชคสารชาติแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอย่างสุภชัยใจเด็ดนะครับคือจริงๆเนี่ยผมแอบเสียดายศุภณัฏฐ์เหมือนตานะที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดในช่วงหลังผมมาติดตามน้องแบงค์มาตั้งแต่เขาอายุ 14 ปีนะครับเขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากและมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดจริงๆและพูดตามตรงฝีเท้าของเขาเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากมีคุณสมบัติการเป็นกองหน้าที่ดีนะครับยิงประตูคมเลี้ยงลายล้ำหน้าได้ดีแล้วก็มีทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาจริงๆฤดูกาลนี้น้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เนี่ยน่าจะได้โอกาสลงสนามโชว์ฟอร์มเต็มๆในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบว่าต่างชาติของบุรีรัมย์ชุดก่อนหน้านี้แทบจะพึ่งพาไม่ได้นะครับทั้งคานยุคเชโปวิชหรืออักบ้า กลายเป็นนักเตะไทยที่ต้องแบก ซึ่งพูดตามตรงถ้าศุภณัฏฐ์ไม่เจ็บเนี่ยเขาน่าจะได้เป็นตัวหลักตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแต่พอเจ็บทำให้เขาพลาดลงเล่นแล้วก็ต้องพักไปนานพอสมควรคือผมเนี่ยไม่เป็นห่วงฝีเท้าของศุภณัฏฐ์เพราะเขาเก่งมากๆแต่ห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับกลัวจะทำให้เขาหยุดพัฒนานะซึ่งเรื่องนี้สำหรับนักเตะดาวรุ่งมันสำคัญนะครับเจ็บทีนึงเนี่ยมันไม่สามารถลงไปซ้อมหรือลงไปเล่นเต็มที่ได้ช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นนักฟุตบอลดาวรุ่งไทยฝีเท้าดีๆเจ็บบ่อยนะครับอย่างศุภณัฏฐ์สุภโชคหรือเอกนิษฐ์เพราะว่าเขาเจอโปรแกรมถี่มาตั้งแต่เด็กนะครับนึกย้อนไปในคำพูดของพี่เจเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บที่เล่นงานพี่เจตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาในศึกฟุตบอลเจลีกซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับอาการบาดเจ็บของนักฟุตบอลดาวรุ่งไทยนะครับพี่เจเขาบอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเขาเจอโปรแกรมแข่งขันที่ถี่มากเล่นฟุตบอลเยาวชนแบบเดินสายวันละ 5-6 นัดทำให้เขามีประสบการณ์มีกระดูกในการเอาชนะคู่ต่อสู้ในวัยเดียวกันแต่ผลเสียมันเกิดขึ้นคือเขาพัฒนาความสามารถแต่กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้รับการฟูมฟักและพัฒนาขึ้นตามวัยเมื่อมาเล่นฟุตบอลอาชีพแม้จะอยู่ในช่วงที่ฟิตขนาดไหนกล้ามเนื้อที่ไม่ถูกสร้างอย่างถูกวิธีมาตั้งแต่เด็กเมื่อเจอเกมหนักๆหรือต้องสปรินต์แรงๆนะครับมันก็ฉีกขาดง่ายกว่าคนอื่นพี่เจยังพูดถึงนักเตะญี่ปุ่นที่มักจะไม่ค่อยเจออาการบาดเจ็บแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งพี่เจบอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ยนักฟุตบอลญี่ปุ่นจะเน้นสร้างเบสิกการเล่น1ต่อ1ความเข้าใจในฟุตบอลการเคลื่อนที่จนอายุเลย12ปีขึ้นไปจึงเสริมเรื่องของความแข็งแรงซึ่งนั่นทำให้กล้ามเนื้อของเด็กญี่ปุ่นมีความพร้อมมากขึ้นพอเข้าสู่วัยรุ่นก็จะถูกใส่โภชนาการที่ถูกต้องตามมาด้วยการเวทเทรนนิ่งที่มีโปรแกรมเหมาะสมแม้นักเตะญี่ปุ่นจะตัวไม่ใหญ่กว่าคนไทยแต่กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านในแข็งแรงกว่าคนไทยเพราะถูกสร้างมาแบบนี้ ซึ่งมันก็เห็นโดยตรงนะครับเห็นได้ชัดเลยนักเตะญี่ปุ่นมักจะไม่ค่อยเจ็บและมักจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปทั้งที่เขารูปร่างก็พอๆคนไทยแต่เขามีความแข็งแกร่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราควรมาใส่ใจนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเราต้องมามองถึงรายละเอียดเล็กน้อยแบบนี้มากขึ้นนะเพราะฟุตบอลเด็กบ้านเราเนี่ยมีโปรแกรมเตะเยอะมากเตะถี่จริงๆซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องดีที่เด็กได้มีเวทีให้เล่นแต่เรื่องของสภาพร่างกายมันก็กรำศึกหนักเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมไม่อยากเห็นนักฟุตบอลไทยที่เป็นดาวรุ่งฝีเท้าดีๆต้องมาสะดุดเพราะการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลกันตั้งแต่เป็นเยาวชนหรือดาวรุ่งนะครับเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะ ก็ติดตามแต่ผมเชื่อว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาการกลับมาในครั้งนี้เขาน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเต็มๆเหมือนเดิมแหละเพราะฝีเท้าของเขาก็เก่งจริงๆครับน้องคนนี้แต่เป็นห่วงอย่างเดียวที่ผมบอกคือเรื่องของอาการบาดเจ็บถ้าเขาไม่เจ็บเขาไปได้ไกลแน่นอนสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ใน Channel ต้องซุยนะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมต้องพานุวัฒน์กันได้และที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ 30,000 ซับไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ